ข้างหน้าเลย โอเค แม่งเอ้ย ขอบคุณมากพี่เคลียร์จราจรรถใหญ่หน่อย เว้กดสาย ฮะ ระเบิดไปรอบหนึ่ง เป็นพี่บอลตอกสายให้หน่อย เอาล่างออกก่อน
ผ่านฟ้าจากพระราม7
เราบนออกเปิด BA เปิด BA ปลดล็อกลากสาย
ดีนะ
เปิด BA เลย เดี๋ยวแจ้งพระรามก่อน
เดี๋ยวพี่เข้าไปฉีดผมใส่ PA เดี๋ยวพี่ช่วยดูนะผมใส่ PA
ดึงสายหน่อยพี่ ดึงได้เลยมันเปียกนิดนึง พระรามลาดพร้าว47
3เปลี่ยน
พระรามลาดพร้าว47
ลาดพร้าว47ลาดพร้าวสามต่อ
ว10แล้วเป็นรถยนต์รถเก๋ง HRV เพลิงอยู่ระหว่างลุกไหม้ด้านหน้าอยู่บริเวณริมซ้ายหน้าศาลอาญาอยู่ระหว่างใช้น้ำจากรถจักรยานยนต์ดับเพลิงทำการดับ
มีผู้ติดค้างในรถยนต์หรือไม่เปลี่ยน
ไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีผู้ติดค้างในรถยนต์ ลาดพร้าว37ไม่มีผู้ติดค้างในรถยนต์ถูกต้อง
ถูกต้องไม่มีผู้ติดค้างถูกต้อง
ลาดพร้าว2 8พระรามลาดพร้าว เราเปลี่ยน แจ้งเคลื่อนที่เร็วเป็นระดับเพลิงลาดพร้าววันที่นี้
ถอยมาหน่อย
มีการดับ
เอาในรถก่อน
เพลิงสงบหรือไม่เปลี่ยน กำลังดำเนินการดับเปลี่ยนตรวจสอบยังไม่มีผู้ติดค้างในรถยนต์เปลี่ยน
ใช้น้ำจากรถจักรยานยนต์ดับเพลิงเป็นผล
ขณะนี้ เราตัดสินและจุดที่เกิดเหตุ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ ตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ติดค้างพระราม 1803
เว้ย แนวนี้ ใช้น้ำเป็นผลใช้น้ำเป็นผล ทำไมมันเปิดจังวะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเว เดี๋ยวเปิดเองพี่ถอยไปเลยถอยไปเลย เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวเอารถน้ำคันใหญ่ต่อ
ว่าจะดำเนินการเวลา 9 เนื่องจาก เหตุฝนตกจึงขอเลื่อนไปเป็นวัน ในเวลา 9:30
ฮะ เดี๋ยวเปิดเองอยู่นี่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวรถน้ำมาแล้วให้น้ำมาต่อ
กองรามเจ็ด รถที่เกิดเหตุเป็นรถไฟฟ้าหรือ รถน้ำมันเปลี่ยน
พระรามลาดพร้าว47
ใช้เชื้อเพลิงชนิดใดเปลี่ยน
พระรามลาดพร้าว47ว2เปลี่ยน
พระรามสอบถามในที่เกิดเหตุเป็นรถไฟฟ้าหรือใช้เชื้อเพลิงชนิดใดเปลี่ยน
ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เปลี่ยน เป็นรถยนต์ยี่ห้อ Honda HR V เปลี่ยน
ให้พระรามรับสัญญาณไม่ได้เปลี่ยน
เป็นรถยนต์ใช้น้ำมันชนิดเบนซินแก๊สโซฮอล์เปลี่ยน
ลาดพร้าว37แจ้งเป็นรถยนต์ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงชนิดเบนซินเปลี่ยน แจ้งว่าพร้าว47ในที่เกิดเหตุเป็นรถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นรถ น้ำมันเบนซินและ แก๊สโซฮอล์1805
พระรามลาดพร้าว47
246เปลี่ยน ระหว่างว4ที่เกิดเหตุถูกต้องหรือไม่เปลี่ยน
อันนี้คนเดียวพอแล้วมั้ยน้ำคนนี้คนเดียวพอ
คน
อันนี้ไม่สำรองก็ได้
1346อยู่ระหว่างว4ที่เกิดเหตุ 18.5
เมย์ถอยมา ระวังล้อ ถอยมาระวังล้อ ระวังล้อถอยออกมา เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาน้ำคูลิ่งไปก่อน เดี๋ยว
ในว6 ขอว3 เปลี่ยน
มันน่าจะเปิดไม่ได้ มาละดึง
รับทราบ
เดี๋ยวเพิ่ง ไป จะตัด วู้ เละ
ตามเปลี่ยน เอาหุ่นเทียนพระรามขอว8ส่งทางไลน์กัน16501คุณทะเล20เปลี่ยน เป็น98 15
แยกไว้ ใช่ไม่ถอดขั้วแยกเรียบร้อยแล้ว เผื่อมันมีประจุอยู่
ลาดพร้าว47 จากพระราม7
ฮะ 3375 4กไก่ทอผู้เท่า3375เทพ
จุดที่3ลาดพร้าว47จากพระรามเปลี่ยน
หัว2พระรามเปลี่ยน
ทราบการดำเนินการในที่เกิดเหตุเปลี่ยน
24นี้เพลิงสงบเปลี่ยนเพลิงสงบ
แจ้งลาดพร้าว47ขณะนี้เพลิงสงบ18 16ดิฉันทราบ18 19
พื้นมันติดอ่ะ พอละ